สถานศึกษามีบทบาทสำคัญในการป้องกันการค้ามนุษย์ โดยการให้ความรู้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับรูปแบบและสัญญาณของการค้ามนุษย์ รวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และส่งเสริมความเข้มแข็งของนักเรียน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรเป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการดูแลหน่วยงาน และสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จึงได้จัดโครงการอบรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน เพื่อเป็นกลไกการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์จังหวัดพิจิตรขึ้น เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของโรงเรียนในการป้องกันการค้ามนุษย์ ผ่านการให้คำแนะนำแก่นักเรียน นำไปสู่การสร้างความร่วมมือกับชุมชน
กระบวนการต้นน้ำเลยก็คือการป้องกัน เราให้ความสำคัญกับทักษะและการพัฒนาคุณครู เพราะผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งล่อแหลมที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยง ต่อเด็กและเยาวชน และผลกระทบจากภายนอกที่เกิดแรงจูงใจให้เข้ามาสู่กระบวนการค้ามนุษย์ เพราะฉะนั้นด่านแรกนอกจากพ่อแม่แล้วเนี่ย บุตรหลานของทุกคนทุกท่านที่เข้าสู่โรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัย กระบวนการและความรู้ทักษะของคุณครูจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องมาพัฒนาในเรื่องของจะเชื่อมประสานกันอย่างไรกับหน่วยงานราชการตลอดจนการสร้างจิตสำนึก การเอาตัวรอดในภาวะสังคมที่มีภาวะเสี่ยงต่อการค้ามนุษย์ ระบบดูแลแรกคือ ต้องสังเกตและวิเคราะห์ผู้เรียนให้ได้ในพฤติกรรมต่างๆ และจำแนกประเภท และเชื่อมในเรื่องของการป้องกันแก้ปัญหา
การเสริมสร้างทักษะของครูไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 และแก้ไขเพิ่มเติม การบังคับใช้กฎหมาย การคุ้มครองผู้เสียหายและพยาน การสังเกตพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจ การเอาตัวรอดในสถานการณ์สุ่มเสี่ยง เป็นทักษะที่ครูจำเป็นต้องนำไปประยุกต์ใช้ นอกเหนือจากเนื้อหาการเรียนในวิชาอื่นๆ เพราะการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ เป็นสิ่งที่จะช่วยสร้างเกราะป้องกันให้แก่นักเรียนในชีวิตจริง ที่นักเรียนมีความเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อได้
ก็คือเราก็จะได้
โทรหาผม คุณสุรเชษฐ์ใช่ไหมใช่ครับมีอะไร
รับทราบ เกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยว
มันบอกเลข 13หลักตรงเลยนะเคยเจอไหมครับ
ของการค้ามนุษย์นะคะเพื่อที่จะได้นำไปต่อยอดไป
มันเอามาจากไหนครับ 34200
ปลูกฝังให้กับเด็กๆลูกๆของเราได้
00673635 13 หลักถูกเป๊ะ
รู้และมีความรู้มีความตระหนักว่า
คุณสุรเชษฐ์ใช่ไหมใช่ครับ
เรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ย
คุณได้ไปทำธุรกรรมที่อุบลราชธานีโอ้ยไม่ได้ไปเลยครับผม
เราจะทำยังไงเพื่อให้หลีกเลี่ยงเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ พฤติกรรมแบบไหนบ้างที่จะเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะคะจะได้ไป
อัดเสียงแล้วไปทำ AI แล้วไปหลอกคนอื่นมานะท่านไม่ต้องพูดเลย
บอกลูกๆของเราเพื่อให้หลีกเลี่ยง
ตัดเสียงแล้วผมแอด
แล้วก็
โทรมาเลยท่านไม่ต้องพูดแต่ผมมันกวนปาถะเข้าไปข้างใน
ปฏิบัติตัวให้ รอดพ้นจากภัยคุกคามนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นภัยคุกคามอีกหนึ่งรูปแบบที่จะเข้ามา
พูดอยู่ตั้งนานผมก็บอกว่าผมสุรเชษฐ์หักพานเอ้ยมันวางสายเลย
หาลูกๆของเรา
เราก็จะเอาในเรื่องของการค้ามนุษย์นี่แหละเข้าไปสอดแทรกในวิชาสุดท้ายของวันศุกร์นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองของแต่ละชั้นนะครับ เพราะว่าทางเรียนเนี่ยได้มีการจัด ในเรื่องของไลน์ของกลุ่มแต่ละชั้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้นำข่าวสารเนี่ยในเรื่องนี้เข้าไปลงในกลุ่มของไลน์ผู้ปกครองก็ทาง Facebook แล้วก็ของโรงเรียนนะครับ ก็จะช่วยเผยแพร่อีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยได้รับรู้เกี่ยวกับ ความสำคัญแล้วก็โทษ แล้วก็ปัญหาของการค้ามนุษย์ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของยาเสพติด
โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์ เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการค้ามนุษย์ โดยการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และส่งเสริมความเข้มแข็งของนักเรียน การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาในการป้องกันการค้ามนุษย์ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องเด็กและเยาวชนจากภัยร้ายนี้ได้ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน